ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พ่อใจดีพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่15มื้อล่อง นะครับเนาะ ของงวดประจำวันที่16พฤษภาคมเด้อ รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยมีอยู่4สำนักพี่น้องง่ายๆ นะครับ เอาด้านปูเพิ่นบ่ว่างนะพี่น้องเด้อ นะครับ ได้มา4ก็ให้4ไปก่อนพี่น้องนะครับ คอยเบิ่งคอยแย่งคอยพิจารณากันเอาพี่น้อง หน่อยคู่หน่อยหางพี่น้องนะครับหน่อยคู่หน่อยหาง นะครับ ทาง7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ หน่อยคู่หน่อยหางพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่กันสักก่อนพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่วันที่กันก่อน วันที่16เด้อ วันที่16 พค2568ครับ วันที่16 พค 2568พี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยเด้อ พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะวิ่งบนล่างเนาะ นะครับรัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่งบนล่าง นะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่งบนล่างพี่น้อง7 9พี่น้อง7กับ9เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปจับคู่ก่อนสิไปจับคู่เดี๋ยวมีย้อนหลังให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมีย้อนหลังให้ดูเด้อเข้าหรือหลุด นะครับ ย้อนหลังงวดประจำพี่น้อง งวดประจำวันที่2พี่น้องนะครับ งวดประจำวันที่2พฤษภาคม2568รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้องวิ่งบนล่าง6กับ9จับคู่60 61 63 64 90 91 93 94พี่น้องแนวทางออก06เข่านะพี่น้องนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับของพ่อใจดีนะครับเนาะ นะครับมือนี้รัฐบาลไทยพ่อใจดีก็ได้เฮ็ดเซตเป็นที่เรียบร้อยจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อย พี่น้องเอาไปพิจารณาพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานเด้อเป็นแค่แนวทางให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณา บ่มีผู้ใดรู้ได้บ่มีผู้ใดทราบได้ดอกพี่น้องว่า ออกแท้ๆจริงๆบ่มีพี่น้องบ่มีนะครับเป็นแค่เลขสูตรเลขคำนวณนะครับ เมื่อเบิ่งการจับคู่พี่น้องการจับคู่ของปู สิเป็นแนวใดพี่น้อง จังใดพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้ำแนกกันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ7กับ9พี่น้องรัฐบาลไทยเมื่อก่อนมันเป็น4คู่ บนล่างเป็น8พี่น้องนะครับเนาะ ตอนนี้ใส่สูตร3พี่น้องบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวพี่น้องสูตร3เหลือ6เด้อ สูตร3เหลือ6คู่พี่น้องนะครับอันนี้มัน8คู่นะครับอันนี้8คู่บัดนี้ตัดออก2เหลือ6เด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้เหลือ6เด้อนะครับ มาเบิ่งจับคู่พี่น้อง จับคู่7 1 7 2 7 4น้อง อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่คือแนวทางของพ่อใจดี นะครับเอามาให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากัน นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อ ชุดที่2นะครับของ พ่อใจดีนะครับพี่น้อง9 1 9 2 9นะครับนี่คือแนวทางพี่น้อง แนวทางอันสวยสดงดงามชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ แนวทางของพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณา นะครับ ให้พิจารณากัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับ แนวทางมีเขาไม่รู้พี่น้องนะครับเนาะอยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจเองก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทาง พ่อใจดีพี่น้องครับผม วันที่16พฤษภาคมนะครับ2568พี่น้อง รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็สร้างผลงานให้พี่น้องได้เห็นแล้ว นะครับเนาะ งวดที่2สิเป็นอย่างไรพี่น้อง นะครับไปต่อหรือพ่อสำนีพี่น้อง วันที่16พฤษภาคม2568รัฐบาลไทยพ่อใจดี วิ่งบนล่าง7กับ9พี่น้อง จับคู่71 72 74พี่น้อง91 92 94นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้อง นะครับ ยังไงฝากไปน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีขอให้พี่น้องมีโชคมีชัยร่ำรวยสุขสุขคน5 โมงแลงรู้ผลกันทันทีพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ